จานฟอนแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam เห็นไหมครับนี่สามคนนี้ ไปไหนกันน่ะ
ในนี้มีอะไรป่ะไม่มี
หนักกระเป๋าไหม
มีตู้เย็นของอีเฟิร์สไงมีอะไรก็ไม่รู้
หนักกระเป๋าไหมครับ
มีข้าวเหนียวหน้ากุ้ง
หนักสิฮะ
ท้องลิ้นหนักกระเป๋าไหม
สู้ได้ค่ะ สู้ตายค่ะ
แบกไหวไหม
โอ้
พี่เต้าเป็นไงบ้าง
ไปให้รปภ
อันนี้อะไรอ่ะอะไรอยู่ในกระเป๋า
ค่ะทำบุญค่ะทำบุญ ทำบุญค่ะนี่ค่ะกับข้าวที่เหลือนะคะทำบุญ
มีมะละกอค่ะมีมะละกอค่ะ จะไปตำปะพยาพวกเขาค่ะ
คือทำไมเยอะกันจังเลยอะวันนี้มีงานอะไรกันเหรอ
มีค่ะงานทานข้าวแล้วก็เหลือไว้ให้รปภค่ะ ไม่เห็นคนเลยน่ะมีแต่ผนัง
เอ้า นี่ไง เจ เจเอาไปไหว้สวัสดีข้างบ้านเหรอ
แล้วจานเฟิร์สจะกลับยังเนี่ย
ไปหาเจก่อน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรฮะ
ของเจก็มีนะดูสิกระเป๋าเขียวนั่นไง เห็นไหม
อย่าคิดว่าใบเดียวแล้วจะน้อยนะคะ อัดแน่นไปด้วยคุณภาพนะคะข้างในนั้น
เออ โอเค
อาจารย์เฟิร์สไปเลยดิ
แค่นี้ก่อนนะครับ
ไป
จะได้ช่วยถือ